เป็นจำนวนมาก ทั้งผ่าตัดโดยเฉลี่ยประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ รายก็คือลาวและก็กัมพูชาของประเทศ จะผ่าตัดมากกว่า สิบ คนต่อปี ดังนี้จะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มีจำนวนผู้ป่วยมากกว่าคำนิยามของฮานอยนี่เป็นนะคะทางศูนย์นารีแพทย์ทันตตั้งศูนย์แก้ไขความพิการปากแหว่งก็คือจะเป็นอันนี้เป็นปากแหว่งสองข้าง เป็นปากแหว่งมาก่อน ที่เราต้องทำคือต้องมี
ให้ผู้ป่วยเนี่ยเป็น ทราบอะไรบ้างคะแล้วค่ะ แต่สิ่งที่หนึ่งที่เราสามารถลดการเกิดได้ก็คือปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ตั้งแต่อาหารที่ทานค่ะ นะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆ บุหรี่เหล้ายา
แห่งนี้คือโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจะมี pain point ที่สำคัญคือการเดินทางที่ต้องมาหลาย ๆ ครั้งต้องมีค่ารถค่าลา จะต้องดูแลทั้งกายทั้งใจอย่างนะครับ เมื่อกี้มีภาพต่างๆที่อาจารย์กานดานำเสนอ ก็เป็นภาพที่ความอุบลราชธานีท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์ ประธานในพิธี
ท่านครับ วันนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดได้มอบหมายให้กับผมชัชวาล เบญจสิริวงศ์ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ของ เรื่องผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ในจังหวัดอุบลและก็จังหวัดข้างเคียงเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ เราต้องได้ประชากรที่มีคุณภาพใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดศูนย์แก้ไขความพิการครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่แนวทางเมื่อกี้นะคะ ที่ได้รายงานท่านไป ตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่แรกเกิดท่านจะเห็นว่าเราดูต้องดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสิบเก้าปี
แล้วถ้าเราไม่แก้ไขโดยวิธีจัดฟันที่เหมาะสม มาเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้องอาศัยหมอการดาเนี่ยเขาเรียกว่าตัดกระดูกแล้วเชื่อมพัฒนา ใช่ครับ ใบหน้าเด็ก นะครับใบหน้าเด็กข้างบนนี้เหมือนกับมีเส้นผมเทียบเท่ากับกลีบดอกบัว ซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ จะนับแล้วก็จะมีอยู่เก้ากลีบ เก้ากลีบดอกบัว ซึ่ง นัยยะสำคัญก็คือเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเช่นเดียวกัน เป็นแสงแรกเปลี่ยนชีวิตใหม่
หมอก็แบบ พ่อดูแลลูกอยู่นะก็ เลยครับผมเห็นเลยแต่เป็นคุณหมอผมครับประวัติประวัติหรือคุณยาวผมครับแต่ผมดูผมนับถือว่านี่คุยคุยคุย
โอ้ตัวใหญ่ ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย ครับครับ แล้ว ว่าคนนี้ใช้สีชมพูเลย